Godzilla Ultima ก็ต้องบอกงี้เลยนะครับว่าเป็นหนึ่งตัวละครในเกม Roblox แมป Kaiju Arisen ที่ผมนั้นยังไม่เคยเล่นแบบจริงจังสักทีหนึ่งเลยนะครับผมนะก็ตั้งแต่ตัวเกมมันเปิดตั้งแต่นู่นนะครับที่ต้องฟาร์มเอาสมัยแรกๆนะครับผมก็ยังไม่เคยเล่นมันแบบจริงจังเลยนะครับผมจนกระทั่งตอนนี้ทางตัวเกมก็ได้เปิดให้เล่นกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมแล้วก็เปิดรูปแบบที่เราสามารถฟาร์มเงินได้รัวๆเลยนะครับวันนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องงามยามดีแหละก็เลยจะได้มาลองเล่นเจ้า Godzilla Ultima ตัวนี้สักทีหนึ่งนะครับในฉบับที่เป็นของผมนั่นเองก็ไปลองดูกันละกันนะครับว่าผมเนี่ยจะเล่นตัวละครตัวนี้หรือว่าเจ้า Godzilla Ultima เนี่ยได้โหดสักแค่ไหนกันเชียวนะอ่ะเลือกตัวละครไปก่อนก็แล้วกันเนาะโอเคเดี๋ยวขออนุญาตแยกปีกวิเวกมาตัวอื่นก่อนดีกว่าตรงนี้ละกันนี่โอ้โหพูดตรงๆเลยนะครับว่าตอนเกมที่มันเปิดสมัยแรกๆอ่ะไม่มีปัญญาจริงๆทุกคนไม่มีปัญญาฟาร์มเจ้าตัวนี้จริงๆนะครับแต่ว่าตอนนี้มันเปิดแบบแจกแหลกนะครับก็เลยได้มาเล่นสักทีหนึ่งนะโอ้โหมาครับมาจังหวะนี้เดี๋ยวอย่างแรกนะครับเราไปดูกันที่ตัวโมเดลกันก่อนดีกว่าซึ่งตัวโมเดลนะครับผมพูดตามตรงเลยนะครับว่าทางตัวเกมก็ทำออกมาได้ดีมากๆเลยเหมือนในอนิเมะมากๆเลยนะครับจะมีลักษณะหน้าตาประมาณนี้เลยนะ Godzilla Ultima โอ้โห เหมือนจัดทุกคนเหมือนของเล่นด้วยนะครับเหมือน Asian Monster Art เลยนะนี่ก็จะมีลักษณะประมาณนี้นะครับสำหรับตัวโมเดลก็ไม่ต้องพูดเลยเยอะนะก็จะเป็นโมเดลที่ทุกคนน่าจะทราบกันดีแล้วก็โคตรเท่โคตรสวยโคตรดูดีเลยนะครับแล้วก็อ่ะก่อนอื่นนะครับก่อนที่ไปดู skill กันเนี่ยผมต้องบอกทุกคนอย่างนี้ก่อนนะครับว่าทางตัวเกมตอนนี้เนี่ยก็พูดตามตรงแหละนะครับมันก็เป็นเกมที่ผิดลิขสิทธิ์เหมือนเดิมนะไม่แน่นะครับตอนที่ผมลงคลิปนี้ไปแล้วเนี่ยตัวเกมอาจจะโดนปิดไปเหมือนเดิมแล้วก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมไปลองเล่นให้หายคิดถึงกันแล้วกันนะครับผมเราก็ทำอะไรไม่ได้เนาะนอกจากทำใจนั่นเองนะครับก็มาเรามาดูกันที่ skill กันก่อนดีกว่านะครับเริ่มต้นกันด้วยถ้าคลิกเมาส์ซ้ายกันก่อนเป็นยังไงดูซิ นี่เป็นการกัดนะครับแล้วก็ท่าหนึ่ง เป็นการทำอะไรวะเนี่ยท่าหนึ่งเฮ้ยอะไรอ่ะท่าหนึ่งเปิดโหมดเหรอท่าสองฟาดหางนะครับแล้วก็ท่าสามพุ่งครับผมท่าสามพุ่งโอเคท่าสี่ล่ะเป็นยังไงท่าสี่จับนะครับแล้วก็ท่า F เป็นยังไง อ๋อท่า F ลำแสงโอ้นี่ ลำแสงนะครับโอ้โห Ultimate Beast ในตำนานนี่จะเป็นลักษณะประมาณนี้เลยนะครับก็ต้องบอกก่อนนะว่าผมเนี่ยยังเล่นไม่เก่งนะครับนี่ก็คืออาจจะแบบ first impression เลยก็ว่าได้นะจะมาลองเล่นแบบจริงจังดูนะครับว่ามันจะโหดสักแค่ไหนกันเชียวคือจริงๆก็เคยเล่นแหละแต่แบบเคยเล่นผ่านๆนะครับมาเรามาลอง gameplay กันดูนะครับข้างหน้าไปลุยครับผมไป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 ไหนดูซิท่า3ใช่ไหมมันสามารถพุ่งไปข้างหน้าได้โอ้โหโคตรขี้โกงอ่ะขี้โกงจัดนะครับแล้วก็มันจะมีเป็นท่าไม้ตายท่า X นะซึ่งท่า X ผมไม่มั่นใจนะครับว่าเป็นท่ายังไงก็น่าจะต้องทำการเก็บหลอดก่อนแต่ผมก็ไม่รู้นะครับว่าผมจะเก็บหลอดได้ถึงหรือเปล่าโอเคจังหวะนี้มาครับผมลุยกันเลยดีกว่าเล่นให้หายคิดถึงนะครับผมไม่รู้เกมจะโดนปิดหรือเปล่ามาครับท่า2จังหวะนี้รู้สึกว่าขี้โกงท่า2นี่ขี้โกงยังไงวะเนี่ยเฮ้ยท่า2มันสามารถลากศัตรูได้เปล่าวะไม่ได้เหรอไม่ได้ได้ไงโอเคท่า3โดนท่า3ว้าโดนก๊อตปูว่ะ เฮ้ยโดนก๊อตปูได้ไงท่าสี่นี้จับ เขาเรียกว่าจับว่าวครับจังหวะนี้ เฮ้ยว้าวเฉยโอ้โหผมบอกเลยผมเล่นไม่เก่งไงก็เลยเล่นยากมากเลยเนี่ยโอ้โดนตีรัวๆเลยว่ะท่าสอง โดนโอ้โหโดนหมดโดนหมดสวยงามท่า F ไปครับจังหวะนี้ลำแสงไปก่อนลำแสงไปเปิดไปมั่วๆยิงไปนี่เอายิงใส่อะไรก่อนอะไรแล้ววะปลาหมึกปลาหมึก โอเคโดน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  สวยงามแล้วก็ท่าหนึ่งคือท่าอะไรวะลองดูดิระยะประชิดนี่คือยังไง อ๋อเป็นการกัดนะครับคาบแล้วก็กัดโอเค ท่าสอง โอเค โดนปะเนี่ยเหมือนจะโดนหรือไม่โดนก็ไม่รู้ท่าสี่ไปครับจังหวะนี้เอาไม่โดนพลาดอีกแล้วท่าสาม พุ่งเข้าไปใส่ครับผมเอ้านึกว่าจะตกน้ำไม่ตกน้ำเหรอโอเคไม่เป็นไรขึ้นไปก่อนเอาบักเฮ้ยแต่ผมว่าผมชอบท่าสองนะท่าสองคือแบบมันกวาดหมดเลยอ่ะกวาดแล้วติดหางด้วยประเด็นอ่ะดูนะปุ๊บ นี่โดนอ้าวโดนเปล่าวะน่าจะโดนท่าสี่ท่าสี่จับจับสักทีนึงแล้วก็โอ้โห เป็นการพ่นลำแสงยัดหน้านะครับจังหวะนี้โอ้โดนมันจับคืนแล้วเอ้ยเข้าหลังหลังเข้าหลังเข้าหลังเข้าเอ้ยสวยเลยเอ้ยสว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 ยท่าสอง โดนโดนโอเคปูแล้วไงเฮ้ยปูใช้ท่าติปูใช้ท่าติถอยก่อนโอเค รอดรอดรอดจังหวะนี้รอดท่า F ต่อครับท่า F ใส่เชอร์โนอัลฟาโดนไหมโอ้โห ลำแสงยาวจัดอ่ะคือโคตรไกลอ่ะเอ้ยอะไรมาจากไหนปู่ก๊อตปู่ก๊อตปู่เอ้ยก๊อตปู่มาจากไหนโอ้โหไม่ทันดู ไม่ทันดูเลย <clears throat> ไอ้นี่มาไอ้นี่มาท่าสี่จับเลยโอ้โหไม่ทัน ก็อตซิล่า19มาจากไหนท่าสอง นี่โดนนี่ผมโคตรชอบท่านี้เลยขี้โกงจัดท่าหนึ่ง จับฉีกกระชากสวย ท่าสามล่ะ โดนมองไม่เห็น <laughs> โอ้มองไม่เห็นครับตอนนี้แล้วก็ท่าสอง ท่าสองได้เปล่าวะมองไม่เห็นแล้วตอนนี้ผมบอกเลยมองอะไรไม่เห็นทั้งสิ้น ท่าสี่จับว่าวอีกแก อะไรวะยากมาก โดนเอาโดนปลาหมึกจับว้า ยากว่ะมันตัวใหญ่ด้วยแหละประเด็นอะท่าสอง โดนแล้วโดนลุมแล้วตอนนี้ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่อย่ายอมแพ้ท่า F ครับผมเฮ้ยสไตรเกอร์ยูเลกากำลังมา ยัดหลังเลยสวยจังหวะนี้โดนเปล่าวะโอ้ไม่โดนว่ะเสียดายจัด ไม่โดนไม่โดนไม่โดนเหรอท่าหนึ่ง หมอกแดงอัลติมา โอเคท่าสอง แวบกวาดหมดโอ้โหสวยครับท่าสามต่อพุ่งเข้าไปหนีก่อนโอเค gameplay มันก็หนุกดีนะเนี่ยแต่ว่าอาจจะต้องไปฝึกเล่นกว่านี้อีกนะครับสำหรับตัวผมเนี่ยมาแล้วมาแล้วจังหวะนี้กวาดหมด กวาดหมดจอเรียบร้อยได้1 kill แล้ว ท่าสี่จับ จับไม่โดนเวรกรรมเฮ้ยมันทำอะไรอ่ะ มันเปลี่ยนโหมดโอ้โห มันใช้ท่าไม่ตายทุกคน พลาดเลยว่ะ เฮ้ยไม่เป็นไรครับจังหวะนี้ไกแกนดีกว่าสไตรเกอร์ยูเลกาดักหน้าเลยสวยนี่ท่าสองครับ แหวบโดนเกี่ยวผมโคตรชอบเลยท่าสองอ่ะท่าหนึ่ง จับฉีกกระชากเรียบร้อยครับท่าสี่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 ที่หนึ่งท่าสี่ โดน เต็ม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  ท่าสองต่อครับ หนีโดนมันว่ะเฮ้ยเล่นไปเล่นมาแล้วมันดีเหมือนกันนะเนี่ย แต่ก็โดนนี่อยู่ดีแหละท่าสามไปครับพุ่งเลยพุ่งก็ไปหา19เลยเฮ้ย19หรือ21วะเฮ้ยไม่ใช่19ทุกคนผมพูดผิดน่าจะ21มากกว่านะเนี่ย โดนหมดโอเคสวยท่าสี่ครับ โดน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 เอ้ยโอ้โห ผมบอกเลยนะครับว่าเล่นยากเหมือนกันนะเนี่ยคือมันต้องใช้ทักษะในการต่อสู้แล้วก็ในการเล่นด้วยนะครับมันก็ต้องใช้เวลาในการฝึกแหละนะครับใครจะเล่นเป็นเลยตั้งแต่แรกมันก็คงจะเป็นไปไม่ได้นะครับทุกคนไหนลองดูซิไหนๆก็แล้วท่า X หน่อยดีกว่าท่า X คือท่าอะไรวะเฮ้ยกดได้เลยเหรอผมนึกว่าเราต้องรอหลอดนี้ให้เตรียมก่อนอ๋อ กดท่า X คือหมอกแดงครับผม โดน <laughs> ผมบอกเลยชิบหายกันบ้างแหละอย่างเงี้ย โดนท่าสี่เอาชิบหายแล้วอยู่กลางวงอันนี้พอดีพลาดเลยอ่ะอยู่กลางวง ท่าไม่ตายของก๊อตปู ท่าสอง โดนเรียบร้อยครับผมหาย <laughs> หาย คือพูดได้เลยนะว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่แทงได้เลยนะเนี่ยเพราะว่าเลือดตั้ง 1,850 นะครับสำหรับเจ้าก็อตซิลล่าอัลติม่าตัวนี้โอ้ติดลมว่ะติดลมท่าสองท่าสองดิเอากดท่าสองไม่ไป โดนปู่โดนแล้วโดนแล้ว แง่ <laughs> โดนปู่กัดเฉยงงเลยผมเอาคืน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 เอ้ยเอาคืนเอาคืนขับรามมาโอ้หลังเข้าอีก พลาดเลยอะ ท่าสอง นี่เกี่ยวเก็บหมดเกี่ยวเก็บหมดท่าหนึ่งโอ้โหเฮ้ยก๊อตปู่คาบคู่อ่ะ ท่าสี่ โดน อัดหน้าไปครับ ท่าหนึ่งโอเคผมพลาดจังหวะนี้ผมพลาด ท่าสองโอเค สวยอยู่นะครับอ๋อ ได้อยู่นะ เล่นเรื่อยๆทุกคนเล่นชิวๆอ่ะนะครับแต่ก็รีบเล่นกันแล้วกันไม่รู้มันจะโดนปิดเมื่อไหร่อีกนะ ท่าสามท่าสาม พุ่งเข้าไป เรียบร้อยท่าสอง จวบโอ้โหโดนเฮ้ยชิบหายแล้วหน้าหลังเลยจังหวะนี้หน้าหลังเลยว่ะ หน้าหลังแล้ว หน้าหลังหน้าหลังเฮ้ยโอ้โหทำไม่ตายทำไม่ตายมันมาโอ้ไม่ทันดูเวรกรรม ถ้า F ก่อน คืนไป เอามาไม่โกงคืนกลับไปนี่ สวยครับสวยสวยสวยงามตามท้องเรื่องเลยจังหวะนี้แต่ว่าผมตายว่ะอ้าวเฮ้ย เฮ้ยจะเก็บหลอดตรงนี้เต็มอยู่แล้วโอ้โห พลาดจัดอะเมื่อกี้ไม่ทันดูว่ามี ulti ของก๊อตปู่อยู่ด้วยนะครับก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับเสียดายที่ไม่ทันได้ดู ulti ตอนเก็บหลอดเต็มนะครับใครที่รู้ว่าถ้า ulti ตอนเก็บหลอดเต็มเป็นยังไงเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกผมกันได้เลยนะครับคลิปวิดีโอนี้ก็คงจะฝากไว้นี้แหละยังไงก็เดี๋ยวเจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับสำหรับเกม Roblox แมพ Kaiju Arisen นะลองเล่นกันดูได้นะครับก่อนที่เกมมันจะโดนปิดหรือเปล่าไม่รู้นะครับวันนี้นะลืมครับลืมยังไงก็ไม่รู้นะครับเมื่อกี้ลืมพาทุกคนมาดูท่าคำรามกันนะครับเดี๋ยวพาทุกคนมาดูท่าคำรามของเจ้า Godzilla Ultima กันหน่อยนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะเริ่มต้นจากท่า R กันก่อนดูนะนี่ โอ้โหแอนิเมชันดีจัดเสียงดีจัดแต่ไม่แน่ใจว่าทุกคนได้ยินเสียงไหมนะเสียงมันเบามากเลยนะครับแล้วก็ต่อไปท่าที นี่ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับท่าคำรามของเจ้าอัลติมาครับ